สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรเจกต์1 Self Development Activity Project ทีม 1 เรื่องกิจกรรมพัฒนาตนเองของนักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมทำซุ้มไหว้ครู วันที่ 12 กันยายน 2566 เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิการะดับสาขาวิชา หน้าที่ทำซุ้มสาขาไหว้ครู สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม ได้เห็นถึงความสามัคคีของทุกคนในการร่วมกิจกรรม 2. กิจกรรมวันไหว้ครู วันที่ 13 กันยายน 2566 เวลา 6:30 น.ถึง 16 น.ระดับสาขา หน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นตากล้องถ่ายวิดีโอ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม ได้รู้ถึงขนบธรรมเนียมของสาขาการไหว้ครู และได้ถ่ายวิดีโอเก็บบรรยากาศกิจกรรมวันไหว้ครู 3. กิจกรรมสายรหัส วันที่ 13 กันยายน 2566 เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิการะดับสาขาวิชา หน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมเฉลยสายรหัส แลกเปลี่ยนความคิดเห็น สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม สานสัมพันธ์สิงห์ชมพู และได้แลกเปลี่ยนความคิด ได้คำแนะนำจากรุ่นพี่ 4. กิจกรรมกีฬาสี วันที่ 6 ตุลา 2566 เวลา 7 นาฬิกาถึง 14 นาฬิการะดับสาขาวิชา หน้าที่เข้าร่วมกิจกรรม เป็นตากล้องประจำสีฟ้า สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม ได้ทำกิจกรรมร่วมกับหมู่เรียนอื่น และได้เก็บบรรยากาศกิจกรรมกีฬาสี 5. กิจกรรมนิทรรศการชมงานจัดบอร์ด วันที่ 11 ตุลา 2566 เวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิการะดับสาขาวิชา หน้าที่เป็นคนจัดบอร์ด สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม ได้ชมการจัดบอร์ดของแต่ละทีม 6. กิจกรรมตลาดหน้าฝนคนรอปส วันที่ 12 ตุลา 2566 เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิการะดับสาขาวิชา หน้าที่ทำการขายของ ส่งของ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม ได้เรียนรู้ในการขายของ